กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันฟ้าใสกับเกม LINE Rangers นะครับผมก็วันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับผมเนื่องจากว่าวันนี้นะครับก็คือครบรอบเกือบเกือบหนึ่งปีนะครับผมสำหรับการที่ว่าผมได้เอาตัวของทนาย Edworth หรือไมเดตมานะครับผมวันนี้ก็นะครับก็จะนำมารีวิวให้ดูกันอีกรอบนะครับผม จะได้มาดูกันนะครับว่าทำไม ในลีกที่ผมเจอนะครับผมในลีกมาสามนะครับบางครั้งตั้งแต่เพชรหนึ่งนะครับผมเพชรสามบางครั้งอ๋อมาสามนะครับแล้วก็มาสองเนี่ยผมยังเจอ บางท่านนะครับผมยังนำตัวนี้มาใช้อยู่นะครับแล้วก็เป็นตัวที่แบบว่า ดูเกียร์จากที่เขาใส่นะผมไม่ได้เทพนะแต่ว่าเขาอยู่ถึงมาสองนะครับแล้วก็อยู่ในระดับ L ค่อนข้างสูงนะผมซึ่ง L ในที่นี้หมายถึงว่า level L ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ เกียร์ก็ ไม่ได้แจ่มอะไรมากมายนะผมแต่ว่าเขายังอยู่มาถึงตรงนี้ได้นะครับก็เลยนำมาเล่นให้ดูนะครับผมว่าเขาขึ้นมาได้เพราะอะไรนะผมและก็ความสามารถเป็นยังไงนะครับเนื่องจากว่าตัวของเขาเองนะผมเป็น Ranger เก่ามากนะครับสำหรับรุ่นสามเทพเลยก็คือมีอาเทนานะครับมีตัวของ ซุดแล้วก็ตัวของแอลิสนะครับผมซึ่งรุ่นนั้นนะครับก็เป็น รุ่นแรกเลยนะครับผมที่มีการเปิดกาชาทั้งหมดสองอันนะครับผมมีทั้งกาชาแยกนะครับมีของทนายอันนี้นะครับผมแล้วก็ตัวของสามเทพนะซึ่งตัวผมเองก็ได้มาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมผมก็เลยนำมารีวิวได้แค่ตัวเดียวนะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นตัวของมายะซึ่งมายะเป็นตัวแจกนะครับอันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากจะชมยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างได้เลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยนะครับก็ไปเริ่มกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเขาเป็นชื่ออัยการอัจฉริยะ Edworth นะครับผมเป็น Ranger ธาตุไฟนะครับสายว่องไวใช้แร่นะครับค่อนข้างสูงนะผมอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบนะครับส่วน cooldown อยู่ที่เก้าวินั่นเองนะครับผม เพราะว่าอยู่ในร่างของอันต้านะครับ ส่วนเมื่ออัพ max แล้วนะครับผมจะมี ค่า cooldown อยู่ที่ สี่จุดห้า วินะครับ ความเร็วในการโจมตีเร็วนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วมากนะผมเรียกได้ว่าวิ่งแบบกระฉูดเลยนะครับ มาดูรายละเอียดกันบ้างนะผมเนื่องจากว่าเป็น Ranger เก่านะครับ ค่าโจมตีและก็ ค่าพลังชีวิตจะค่อนข้างต่ำหน่อยนะครับ ค่าพลังตีไกลของเขานะครับจะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่แบบค่าต่ำมากนะครับสำหรับที่แบบว่าคืออัพ max แล้วนะครับก็ยังตีได้แค่นี้เองนะครับผม ค่าพลังชีวิตนะครับเมื่ออัพ max แล้วนะครับจะอยู่ที่แค่หนึ่งล้านแปดเท่านั้นนะครับผมเรียกได้ว่า น่าอดสูหรือว่าจะเรียกว่าน่าสงสารดีนะผมเนื่องจากว่าเป็น Ranger รุ่นแรกๆเลยนะครับผมที่เป็นตัว limited เข้ามานะครับแล้วก็เป็นตัวที่ ได้รับความนิยมในช่วงนั้นนะครับผม ความเร็วในการโจมตีนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมความเร็วในการอ่าความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองอันนี้ผมจะสับสนกันบ่อยนะครับผม ระยะโจมตีนะครับผม ถือว่าไกลเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ Ranger ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับผมการที่ ระยะโจมตีจะไกลขนาดนี้นะครับเรียกได้ว่าหาแทบไม่ได้เลยนะครับผม สี่ร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเรียกว่าไกลมากนะครับสำหรับที่ ที่จะเรียกได้ว่าไกลจริงๆก็คือสี่ร้อยขึ้นไปนะครับ อัตราติด critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแรงโจมตี critical สามร้อยอัตราการหลบหลีกสามสิบห้านะครับ อันนี้บอกได้เลยนะครับผมว่าเป็นรุ่นแรกๆนะที่มีค่าอัตราการหลบหลีกสูงนะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีแล้วนะแทบจะเรียกได้ว่าเป็นศูนย์กันเลยนะครับ อัตราความแม่นยำสิบนะครับผม เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะน้อยเนื้อต่ำใจพอสมควรนะครับผมเพราะว่า เป็น Ranger ที่เก่าด้วยแล้วก็เก่งด้วยนะครับผม อัตราการใช้ skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราการหลบ skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมัยนี้นะครับที่ผมมองนะ หลบ skill เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าน้อยมากเลยนะครับผม อัตราความแม่นยำของทักษะนะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน้อยเช่นกันนะครับผมส่วนต้านเนี่ยเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าเป็นสายว่องไวนะครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับที่ skill นะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยตามด้วยเกียร์นะ อันนี้นะครับผมก็คือ หมากรุกแห่งหลักเหตุผลนะครับผมตัวหมากรุกสีขาวจะโจมตี ด้วยการพุ่งชนใส่ศัตรูนะครับผม โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะนะครับผม ศูนย์จุดศูนย์สาม ผมขออนุญาตคำนวณนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวไปคำนวณกันครับผมว่ามันจะเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวของผมเองไม่มีเครื่องคิดเลขนะครับผม อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับอ่าสองร้อยสี่สิบนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สองร้อยสี่สิบ คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ จุดศูนย์สาม ก็อยู่ประมาณ เจ็ดจุดสอง วินะครับผมประมาณเจ็ดวินะเรียกได้ว่าถือว่าคุ้มนะครับสำหรับค่า max นะแต่ว่าถ้ายังไม่ max เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผมเพราะว่าเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยจะอยู่ประมาณแค่ สามจุดห้า วิเท่านั้นนะครับผมโดยเฉลี่ยนะครับ อ่าเรามาดูระยะ โจมตีกันบ้างนะครับผม ระยะจุดนะครับอยู่ที่สามร้อยหกสิบจุดเรียกได้ว่าระยะไกลพอสมควรนะผมไกลในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนตัวที่เราจะพูดถึงให้ให้ชัดเจนนะครับผมอย่างเช่นตัวของ ไทกะนะครับผมไทกะมีโอกาสโดนค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเองนะผมจุดยืนถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่สองร้อยแปดสิบจุดนะครับผมเรียกได้ว่าน่าจะโดนเต็มๆนะครับหรือว่ากระเด็นเต็มๆนะครับผมอันนี้ค่าความแม่นเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่าเราใส่เกียร์ด้วยนะครับผมหรือว่าจะเป็นความสามารถในแม่นเฉพาะตัวของเขาเองนะครับผม ค่า ความน่าเชื่อถือของเขานะผมหรือว่าที่แบบว่าติดติดเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะอยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ส่วน cooldown เนี่ยเรียกได้ว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับ skill นี้ ห้าวิเท่านั้นนะครับผมห้าวินาทีเท่านั้นเองเรียกได้ว่า จะเรียกได้ว่าเป็นตัวแรกๆเลยนะครับผมที่มีค่า skill ที่ค่อนข้างน้อยนะครับผมสำหรับ cooldown นะครับถ้าเทียบกับคิริวเนี่ยเรียกได้ว่าเท่ากันเลยนะครับผม แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ค่อนข้างไกลจากคิริวไปเยอะนะครับเพราะว่าคิริวเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณ ร้อย กว่าๆนิดๆนะครับผมไม่ก็ประมาณห้าสิบนะครับผมจะอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับผมโดยเฉลี่ยนะ อ่ะไปต่อเลยนะครับผม ความสุขุมของ อัยการอัจฉริยะนะครับผม ยกมือขึ้นทั้งสองมือนะครับผมถ้าผมดูไม่ผิดนะครับจะเรียกประมาณว่าเหมือนแบบ ใครสนละอะไรประเภทนั้นนะครับผม ก็เขียนว่ายกมือทั้งสองข้างเพื่อสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะครับก็จะมีเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะนะผม สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าโอกาสที่จะยิงโดนตัวของไทกะค่อนข้างที่จะมีอยู่นะครับผมเพราะว่ามันมีความแม่นยำเพิ่มเข้ามานะครับ มีเพิ่มอัตราการใช้ทักษะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเราจะใช้ทักษะได้เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเรียกได้ว่าค่าความแม่นยำ จะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับผมมีโอกาสติด skill มากขึ้นนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อย นะผมอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็บวกด้วยค่าพลังโจมตีขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลาอันนี้ประมาณ สิบสอง วินาทีนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดวินาทีนะครับแต่เมื่ออัพถึงเลเวลสองร้อยสี่สิบแล้วจะขึ้นไปถึงสิบสองวินาทีนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควรนะครับในการที่จะปั้นตัวนี้บอกได้เลยนะครับว่าที่ผมเจอมาผมค่อนข้างที่จะเก่งนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะครับผมถ้าว่าทีมเนี่ยเราไม่เจ๋งพอนะครับผมแต่เอาตัวนี้ไปวางนะครับก็อาจจะมีร่วงได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเลือดของเขาน้อยนะครับ อันนี้จะบอกสาเหตุนะครับผมว่าทำไมผมถึงยังใช้ของร่างอันต้าอยู่นะครับและทำไมผมถึงไม่แปลงร่างเป็น hyper นะผม มีจุดหมายเดียวครับผมก็คือโชคดีมีชัยกับลายธาตุนะครับซึ่ง จะใช้ได้เฉพาะกับตัวไร้ธาตุเท่านั้นนะครับผม ถ้าไม่มีตัวของอย่างเช่นเรียวไซเอบะเรียวนะครับผมที่แบบว่าทำให้ธาตุไม้เป็นไร้ธาตุหรืออะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็คือเรียกได้ว่าไม่มีประโยชน์แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนะผมจะมีตัวไร้ธาตุเยอะนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีตัวเป็นธาตุเยอะนะครับ แล้วก็ มีความสามารถด้าน ตัดแร่ค่อนข้างเยอะนะผม แล้วก็มีความสามารถด้านธาตุค่อนข้างเยอะเนี่ย ไร้ธาตุเนี่ยจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับผมสำหรับ skill นี้นะ ผมก็เลยไม่เคยใช้ร่าง hyper เลยนะครับผม อ่า มาดูกันที่ค่าเกียร์กันต่อนะครับ <coughs> ค่าเกียร์เนี่ยที่ผมใส่เนี่ยก็คือคอนเคนดามะนะผม รวมพลังโจมตีนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าพลังชีวิตอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต้าน skill อยู่ที่ ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ cooldown ของ Ranger ลดลงไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ถือว่าน้อยอยู่นะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้กะว่าจะเอาแบบเทพนะเท่าไหร่นะครับผม ชิ้นที่สองนะครับผมก็คือหมวกเมกาแมนนะครับ จะมีพลังชีวิตให้ สี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับ ต้าน เจ็ดสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดแร่นะครับ สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ชิ้นสุดท้ายนะผม หลายๆท่านอาจคงสงสัยนะครับว่าทำไม คุณถึงไม่ใส่กระเป๋านะครับผม หรือว่าจะเป็นพวก อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับผม อย่างเช่นมีค่าหลบ skill นะครับ มีอัตราการใช้ skill หรือว่ามีพวกพลังชีวิตอะไรพวกนี้นะครับผม ทำไมผมถึงใส่อย่างนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม มันค่อนข้างที่จะเปราะนะครับ แล้วก็ตายง่ายนั่นเอง ผมก็เลยใช้อัตราการหลบหลีก critical นะครับผม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหลายๆท่านคิดเหมือนกับผมหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าการปรับใช้ของแต่ละท่านนะครับผม ผมก็เลยเอาค่าที่สูงที่สุดนะครับผม ก็คือเกียร์ที่มีอักษรหรือว่าตัวเขียนสีทองนะครับผม ก็เลยเอามาใช้ตรงนี้นะครับ ค่าหลบหลีก ห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถือว่าสูงที่สุดในเกียร์ของผมแล้วนะครับ สำหรับอันนี้ อัตราการหลบ skill ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่าพลังชีวิตอีกประมาณ ห้าแสนหนึ่ง นะครับผม อันเนี้ยที่ผมเอามา ที่ผมเอาเกียร์นี้มาครับผม คือหลบหลีก critical เพื่อให้ตายยากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่า หลังๆมานะผม critical เนี่ยค่อนข้างที่จะยิงมาแรงนะครับ แล้วก็ติดบ่อยกันด้วย ผมก็เลยใส่เกียร์นี้เข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวไปทดลองตัว Ranger ที่ เก้า อ๋อไม่ใช่เก้านะผม สามเก้าห้านะครับ เพราะว่า สามเก้าหก มันอาจจะแดนหนาเกินไปนะผม ยิ่งตัวเขาเป็นตัวเดี่ยวด้วยนะครับ ก็อาจจะดูเหมือนตายง่ายหน่อยนะครับผม เพราะว่าเลือดของเขาก็น้อยด้วยนะครับ อันนี้ครับผม เดินเร็วพอสมควรนะครับ เป็นตัวยืนจุดนะครับผม พอยืนจุดของเขาปุ๊บนะครับเขาถึงจะใช้ skill ได้นะครับผม เอาตัวสองออกมาเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานกลัวเขาตายนะครับ อ่าหลบหลีกนะครับผมลองดูดีๆนะครับ เมื่อสักครู่ผิดพลาดขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เอาตรงๆนะผมผมไม่ได้คิดเลยนะว่าการที่เขาออกมานะครับ จะยืนได้นานนะครับผมเพราะว่า คิดว่าจะตายเร็วนะครับ แต่สิ่งที่ผมคาดผิดก็คือ ผมใส่หลบหลีกให้เขาแล้วนะครับผมมันก็เลยทำให้ตาย ตายยากหน่อยนะครับผม เมื่อสักครู่ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะเห็นคำว่าพลาดอยู่นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยถ้าผมไม่ได้ใส่นะครับผมผมใส่เป็น กระเป๋าปีกเมฆนะครับ หรือว่าพุ่มที่ใส่หัวของชุลีนะครับผม อันนั้นจะตายได้ง่ายนะครับ เพราะว่าถึงจะหลบนะครับผมแต่ว่า ไม่มีหลบ critical นะครับผมก็อาจจะตายง่ายนะครับ ออกปาไป สิบสาม นาทีนะครับผมสำหรับรายละเอียดนะครับ ก็ไปชมพร้อมกันเลยนะครับสำหรับห้อง พี วี พี กันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเปลี่ยนตัวของ Ranger ก่อนนะครับ เนื่องจากว่า ตัวของผมเนี่ยผมเอามาเพราะว่าผม รีบไปหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ใส่อะไรเป็นพิเศษนะครับผม โดยเฉพาะตัวของ ชินจังนะครับผม ผมเปลี่ยนเกียร์กับของชินจังนะครับ ก็คือเอาชินจังออกไปนั่นเองนะครับผม คือเอาเกียร์ของชินจังออกไปนะครับ ก็เลยต้องเอาอัยการนะครับผมเข้ามาแทนนะครับ แร่อาจจะเยอะไปหน่อยนะครับผม แต่ว่าถ้าประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างสูงผมถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ทั้งนี้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวแม็กของคุณผู้ชมเยอะแค่ไหนนะครับผมที่นำมาเล่นนะครับ สามารถช่วยทีมให้พ้น จากการโดนตีตายมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ก็ไปดูพร้อมกันเลยครับ ตัวของผมเองนะผมก็คือผมเล่นแบบนี้นะครับ ก็คือเน้นที่ว่าเราจะเอาตัวออกให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เอาตัวที่สู้เนี่ยครับผมไปแข่งกับคิริวนะ เพราะว่าตัวคิริวนะครับผมกับตัวของ เจมนะครับ เจม เจมมืดนะครับผมเรียกสั้นๆว่าเจมมืดแล้วกันนะครับ มันจะได้ง่ายๆหน่อยครับผม สังเกตดูนะครับว่าตัวอัยการนะผมไปโจมตีอยู่ข้างหน้านะครับ จริงๆแล้วนะครับผมอัยการเนี่ยเขาไปสามารถไปโจมตีตรงไหนก็ได้นะครับ ในระยะของเขานะผมที่ มีเมื่อสักครู่อ้อผมลืมบอกไปนะครับ ก็คือ ความสามารถที่สองของ skill นี้นะครับ ก็คือ ที่ผมบอกว่ายกมือขึ้นนะครับ ก็จะมีระยะจุดอยู่ที่สามร้อยจุดนะครับผม ความน่าเชื่อถืออยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ cooldown จะอยู่ที่ แปด วินาทีนะครับผม ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าดีพอสมควรเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าหมากรุกจะไปโผล่ที่หัวตรงไหนใครบ้างนะครับผม โดยมากนะครับผมของเขาเนี่ยที่เขียนว่าสามร้อยหกสิบจุดนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมมองนะครับก็คือมีตั้งแต่ใกล้สุดนะครับผมตั้งแต่ตรงที่คิริวยืนเลยนะครับก็คือ หล่นใส่บนหัวนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปถึงประมาณหลักประมาณสามร้อยหกสิบนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าทางระบบเขาจัดไว้แบบไหนนะครับผม อ่ารอบแรกผ่านไปแล้วนะครับ มาดูเกียร์กันครับว่าเขาใส่เกียร์แบบไหนกันนะผม เขาใส่ตัวธาตุมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมโดยเฉพาะธาตุแสงมืดนะครับ สามตัวเลยนะครับผมสี่ตัวเลยเรียกได้ว่า ไม่ได้เอาตัว อื่นมาเลยนะครับผมก็คือ หลักๆเนี่ยครับที่ผมมองนะ เอาพวกธาตุไม้มาเยอะนะครับผมธาตุไม้กับสายไหวพริบนะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ตายง่ายนะครับผม อ่าลองดูก่อนเลยครับตัวแรกนะ ได้แก่เอเลนนะครับผมที่เป็นธาตุไม้นะ <coughs> บาสกูโยมินะครับก็เป็นตัวสายไหวพริบนะครับผม ซึ่งแพ้ทางเรียวทั้งคู่นะครับ ดูริยาง มีตัวเจสสิก้านะครับผม Necromancer นะ มี แซลลี่ปืน shotgun นะครับผมแล้วก็ตัวของ เจมมืดนะครับผมซึ่งแต่ละตัวที่เอามานะครับผมมีแต่ตัวธาตุไม้กับตัวของสายไหวพริบนะครับสำหรับท่านใดนะผมที่แบบว่ามีเลียวนะครับผมอันนี้ขอขอแนะนำเป็นนิดนึงนะครับผมขอแทรกนิดนึงนะก็คือสำหรับใครที่มีเลียวซาเอบะนะครับแล้วก็มีตัวของอัยการไมเลตนะครับผมหรือว่าตัว Edworth นะ ซึ่งสองตัวนี้นะผมสามารถนำมาใช้คู่กันได้นะครับเรียกได้ว่าโหดพอสมควรนะครับผม อ่าไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ผ่านไปเลยนะครับสำหรับตัวแรกนะครับผม อ่าไปดูตัวที่สองกันนะครับรอบนี้เนี่ยมีโหดอยู่นะครับก็คือ มีสายบินเข้ามาร่วมด้วยนะครับแล้วก็มีตัวของเจมมืดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ สายนี้ก็คือ สายเพิ่มแร่นะครับ มีเพิ่มแร่ หนึ่งตัวนะครับผมก็คือ ตัวของ ฮิมาวารินะครับแล้วก็ตัวตัดแร่แล้วก็เพิ่ม cooldown นะครับผมซึ่งรอบนี้ cooldown มาสามตัวเพิ่มเพิ่ม cooldown มาสามตัวเลยนะครับผมก็มี ตัวเบสบอลนะครับผมมูนเบสบอลนะ มีตัวของอามาเทระสึนะครับแล้วก็ตัวของ แซลลี่หิมะนะผมเดี๋ยวอันนี้เรามาดูกันนะครับว่าโอกาสที่ผมจะรอดเนี่ยมีแค่ไหนนะครับผมเพราะว่า ตัวที่เพิ่มโอกาสในการ reset skill ของเขาก็เอามาด้วยนะครับผมก็คือตัวของเบลนั่นเองนะครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับผมว่าผมจะชนะหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับสำหรับรอบนี้เลย รอบนี้ตั้งใจเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างเดียวนะครับผมว่ามันจะรอดหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวของผมเองผมก็ไม่มั่นใจนะครับ สิ่งที่ผมมั่นใจอย่างเดียวครับผมก็คือ นิ้วนะครับที่เราต้องกดรัวๆนะครับผมก็คือเน้นรัวไว้ก่อนนะครับ คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงตึ๊กๆๆๆนะครับผม เพราะว่าผมก็กดรัวนิ้วเช่นกันนะครับ โอ้ป้อมผมเกือบแตกแล้วนะครับผมก็คือจับกลัวจะไม่รอดนะครับอ่าไปแล้วนะครับผมสำหรับสายบินนะครับ อ่าสายบินไปแล้วนะครับ มัวแต่ลุ้นเพลินนะครับผมลืมกดขีปนาวุธเลยนะครับ ตอนนี้นะผมหวังอย่างเดียวนะครับว่ายิงสายบินให้ตายอย่างเดียวนะครับเพราะไม่งั้นอ่ะของผมจะรอดไม่รอดนะครับผม อันนี้ต้องตีอย่างเดียวแล้วครับผมก็คืออ่าตั้งอมตะไว้ก่อนนะครับ อันนี้บอกเลยครับผมว่ามันเสี่ยงมากเลยนะโดยเฉพาะว่าผมเอาตัวของ อ่าพูดง่ายๆครับผมก็คือผมพยายามจะไม่ใช้ item นะครับผมก็คือถ้าไม่ใช้ item เนี่ยมันความเสี่ยงมันก็ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็สายบินเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาใส่แบบไหนมาเพราะว่ายิงเข้าไปแทบไม่เข้าเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็คือ ไปดูสายบินกันก่อนเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับผมเกียร์เนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นนะครับขอดูชิ้นแรกก่อนครับผม ชิ้นแรกก็ครับก็คือ พลังโจมตีรวมนะครับผม สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับความเร็วในการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมถึงตีแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็โอกาสโจมตีต่อเนื่องนะครับผมซึ่งอันเนี้ยคือผมอยากได้มากนะครับสำหรับเกียร์นี้แต่ผมไม่มีนั่นเองนะครับผม คือถ้าผมมีนะครับผมบอกได้เลยครับว่าโอกาสเนี่ยผมจะเอาไปให้พวกเลียวนะครับหรือว่าจะเป็นพวกของตัวของ ชินจังนะครับผมแล้วก็ตัวของอัยการนะซึ่งถ้ามีสามตัวถ้ามีสามเกียร์นี้นะผมก็คือเกียร์นี้สามชิ้นเลยนะผมตอบได้เลยครับว่า ต่อให้ทีมไหนเก่งๆนะผมเพิ่มโอกาสโจมตีต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเป็น โจมตีปกติหรือว่าจะเป็น skill นะผมเพราะว่าถ้ามีโอกาสโจมตีต่อเนื่องแบบเป็น skill นะผมค่อนข้างที่จะโหดน่าดูเลยนะเพราะว่า โอกาสอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอย่างเช่นสมมุติว่าเรียวใช้ ยิงแบบแม่นยำนะผมทั้งหมดสองรอบนะครับก็คือ พอใช้เสร็จปุ๊บนะครับแทนที่ว่าจำนวนวิจะหายไปนะผมสมมุติว่าเจ็ดวิ เกิดบังเอิญนะครับผมฟุกเพิ่มไปอีกรอบนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเพิ่มเป็นสิบสี่วิหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเพิ่มสิบสี่วิเนี่ยครับผมเรียกได้ว่า โหดสุดๆนะครับผมแล้วก็มีโอกาสชนะฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ชิ้นที่สองนะครับผมก็คือเพิ่มพลังชีวิตนะครับ สี่ร้อยสามสิบแปด อัตราการหลบ skill นะผม ห้าสิบแปด แล้วก็ หลบหลีก critical นะครับผม ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เรียกได้ว่าโหดแล้วนะครับ มาดูชิ้นต่อไปครับผม ยังโหดไม่พอนะครับ ก็เพิ่มด้วยความเร็วในการเคลื่อนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการติด critical มาแล้วนะครับผม โอกาสติด critical เนี่ย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกด้วย อัตราการหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เรียกได้ว่าโหดสุดๆเลยนะ สำหรับตัวผมเองเนี่ย ไม่แปลกใจนะผมว่าทำไมถึงโหดนะครับ เรียกได้ว่าหลบ critical ของผมเนี่ย ที่เอาตัวแซลลี่นะครับผม แซลลี่ของผมเนี่ยขนาดบวกพลังโจมตี สองร้อย แล้วนะครับผม บวกอะไรหลายๆอย่างเนี่ยยังสู้ไม่ได้เลยนะครับ สิ่งเดียวที่เขาพลาดครับผมก็คือ เขาไม่มีตัดแร่ เอ้ย ไม่มีลดแร่นะผม เพราะว่าถ้ามีลดแร่ด้วยเนี่ย โอกาสค่าใช้แร่เนี่ย ผมจะป้อมแตกไปนานแล้วนะครับ ด้วยความที่ว่าแร่ของเขาสูงแล้วผมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะ ค่อนข้างที่จะออกช้าก็จริงครับ แต่ว่า ดู skill ที่เขาเล่นมาสักครู่สิครับผม ก็คือมาแป๊บเดียวนี่คือหน้าป้อมผมเกือบแตกแล้วนะครับ ถ้าผมไม่ใช่อมตะเนี่ยเรียกได้ว่าโหดสุดๆเลยนะ ป้อมแตกครับผม แตกชัวร์ๆเลย อ่าดู skill ของเขานิดนึงนะครับผม มียกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกนะครับ มีฟื้นฟู อ่า อันนี้ผ่านไปนะผม มียกเลิกอมตะนะครับ โจมตี สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ อ่า สี่พันสี่ร้อย นะผม แล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะ นี่แหละครับผม ก็คือถ้าสมมุติเกิดว่าผมโดนแซลลี่ตัวนี้โจมตีแซลลี่ อัศวินนะครับผม อัศวินหมากรุกนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องใช้ skill กันเลยนะครับผม เพราะว่าห้ามใช้ ทักษะ ห้า วินาทีนะผม เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะครับ สำหรับอันนี้นะครับผม เมื่อสักครู่เนี่ย บังเอิญนะครับ ต้านพายุหิมะนะผม ผมพัดยังดีที่เขาไปนะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่ไปนะผม ผมตายนะ จริงๆนะผม ก็คือพายุหิมะเนี่ย มันมีสองแบบนะผมที่ผมมองน่ะ มันคือจะมีพายุอันนึงนะครับ กับตัวหิมะที่เราลงไปให้เขา ก็คือถ้าสมมุติเกิดว่า ทั้งสองอันนะผมเรียกได้ว่าเป็นอันเดียวกันนะ มีปัญหานะผมสำหรับผมเองนะ ถ้าเขาต้านทั้งสองอย่างนะครับ เรียกได้ว่าป้อมเนี่ยกระเจิงแน่นอนครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับการหลบหลีกของเขานะครับ ที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะลืมดูครับผม ลืมดูรายละเอียดนะ ความเร็วในการโจมตีนะครับ บวกไปอีกเป็นประมาณร้อย ร้อยห้าสิบนะครับผม เกือบร้อยห้าสิบนะ ส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ครับ ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า อัตราการหลบหลีกเนี่ยเรียกได้ว่าโหดมากเลยนะครับผม หนึ่งร้อยสามสิบสาม เลยนะ ก็ไม่แปลกใจนะผมว่าทำไมผมถึงหลบไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ โจมตีไม่ค่อยเข้านะครับผม เพราะว่าหลบหลีก critical แบบโหดมากเลยนะครับผม อันนี้ก็มาสรุป ตัวอัยการไมเลตให้ฟังก่อนนะครับผม ก่อนที่ผมจะ จบคลิปนะครับผมก็คือ ความสามารถของอัยการนะครับผมเขามีแม่นยำ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะเรียกได้ว่าช่วย อะไรได้เยอะนะครับผมแล้วก็มีค่าพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นนะครับผม บวกพลังโจมตีไปอีกสามร้อยถ้าเทียบจริงๆแล้วเนี่ยเทียบกับบิวเนี่ยค่อนข้างที่จะได้อยู่นะครับผมเพราะว่าบิวเนี่ย มีเพิ่มพลังโจมตีสามร้อยนะครับแต่ว่ามันมีปัญหานะผมก็คือ ตัวของบิวนะครับที่ผมเลิกใช้ไปเนี่ยมันมีเหตุผลนะครับผมก็คือผลักกระเด็นเนี่ยไม่ค่อยติดนะครับสำหรับตัวผมเองนะสำหรับท่านอื่นผมไม่ทราบนะครับผม ก็คือบิวเนี่ย ไม่ติดเลยครับผมโดยเฉพาะ ผลักกระเด็นนะส่วนความสามารถอื่นๆเนี่ยผมมั่นใจครับว่ามันยังมีค่าความแม่นยำของมันอยู่นะครับแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะผมที่ยังใช้การได้อยู่นะแต่เพียงแค่ผลักกระเด็นไม่ค่อยไปเท่านั้นเองครับส่วนอัยการไมเลตเนี่ยที่ผมนำมาใช้นะครับผมเนื่องจากว่าตัวของเขาสามารถผลักกระเด็นระยะไกลได้นะครับหรือว่าจะระยะใกล้ด้วยเช่นกันนะครับผมด้วยระยะเพียงแค่ห้าวินาทีนะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับคิริวแล้วเนี่ย สูสีกันเลยนะครับผมแต่ว่าคิริวเขามีตรงที่ว่าเขามีค่าพลังชีวิตที่ ใช้ต่อเนื่องได้เป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เปราะนะครับผมก็เลยตายง่ายนะครับก็เลยสมควรที่จะอยู่ในระยะสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะผมสำหรับการนำมาเล่นนะครับ ก็ถ้าสมมติเกิดว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยสามารถที่จะถามไว้ที่ใต้ คอมอ่ะไม่ใช่เรียกคอมเมนต์นะครับผมเรียกว่าใต้คลิปแล้วกันนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับผมก็คือ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบาย